ตอนนี้ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย ปึ๊บนี่คือ พระเจ้าที่แท้จริงหรือ พระเอกตัวใหม่ใน melon playground ซีซั่นสองเพราะว่าคาร์ด เอ่อการเสาหิน ตอนนั้น ก็เลยไม่มา ตอนนี้เหลือแค่เป็นสแตนมูด้าบูด้า เต้ไม่ต้องกังวลเพราะเรามีตัวละครใหม่ โอเค ตอนนี้ฉันอยู่ที่อยู่ที่ลานประลอง อยู่ที่ลานประลองอยู่ ลานประลองนะยิ้ม คนต่อไปพระเจ้าที่แท้จริง จงต่อสู้ครับ นายคือคนที่ท้าฉันใช่ไหม ใช่แล้วอ่ะ แล้วก็เจ้านี่ซะเดี๋ยวมันยังไม่เริ่มเลยนะ อ้าวเหรอ หาได้ห้าสี่สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ต่อยได้เลยเออ เลือดสาด ดู ฉันเป็นผู้ชนะ ต้องฉันต้องแก้แค้นให้พี่ชายฉัน นะนายก็มีมือเหล็กเหมือนฉันเลย แต่ยังไงนายก็เอาชนะมันฉันไม่ได้หรอก แล้วก็เอานี่ไปกิน เยี่ย แค่นี้แล้วก็เอานี่ไปกิน อู้ อือ เขาพูด พระเจ้าที่แท้จริงได้ชนะอีกแล้วครับ กรณีที่เคิมใครเชียร์เคิม เคียววีโสเด็กก็เอิมมันต้องกระโดดเพราะเคียวเนี่ยเอิม ยังมี พี่น้องอีกคนหนึ่งอยู่ เขาชื่อเขียววีสาม เดี๋ยวก่อนทำไมเออชิ้นส่วนพวกนี้มันทำลายทำลายไม่ได้เลย อ๋อหนึ่งใบมันคือเหล็ก มันก็พลังลบสสาร ตายไป ปรุม ตอนนี้เราจะ กำลัง สร้างขอบเขต สำหรับคนต่อไป เนี่ยฉันก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่มีพลังมือเหล็กแต่ฉันขอไฟกัน <laughs> ฉันก็มีเครื่องวัตถุใจ เครื่องแค่นี้จะทำอะไรฉันได้ แต่ฉันขอเช็ดมือฉันก่อน กูตายซะ อืม อืม นี่ฮ่ามันตาย เขียวเขียว เขียวสันแพ้อีกแล้วครับ เออก็ต้องส่งโรงพยาบาลไปเปลี่ยนถ่ายหัวเปลี่ยนถ่ายหัวกับดีโอนะครับ สุดยอดจริงๆพลังของพระเจ้าที่แท้จริง เออ หรือเครื่องวัดหัวใจโยนทิ้ง ฉันก็คือ ฉันคือออไหม ออไหมใครอ่ะฉันไม่รู้จัก กูไปซะ หุยไป ไปตัวนี้ไม่เป็นไร นี่คือมัดแรงสุด แต่ตัวนี้เติมไฟของข้าวโพด วี สองเนี่ยเป็นเปรียบนะครับ ส่วนพระเจ้าที่แท้จริงเสียเปรียบไปเลย แล้วก็ ก็อันนี้ห้ามบอกใครนะ เราได้ใส่เป็นยาอมตะให้ออไม้แล้ว <laughs> พระเจ้าไม่มีทางชนะได้เนี่ยแล้วก็ เดี๋ยวสุดท้ายตายซะเฮ้ย ไม่ตายไป อืม ตอนนี้ ออไม้กำลังจะอืม อู้ช็อตสุดท้ายของพระเจ้าที่แท้จริงแล้วมันเอาชนะออไม้ได้ครับ แต่ว่าก่อนนะอ๋อไม่เลือดเป็นสีสี ศัตรูของฉันเลือดเป็นสีน้ำเงินได้ไงเนี่ย ฉันเอิมขึ้นมาตรงนี้ก่อน ตัวเดี๋ยวก็ได้ฉันหายไป แกแกปอหมอ
อ้าฮ่าน่ารักอ่ะอุ้มแมวได้ด้วยเดี๋ยวอย่าหนีดิขอจับหน่อย อ้าฮ่าฮ่า แอบแอบ ลงทะเบียนใน Discord
ฉันคือคนต่อไปที่มันจะท้าเลยต่อยแดงมาได้เลย ได้เลย นี่ นี่คือรอบสุดท้ายนะครับเพราะว่า ในการนี้เนี่ยอาจจะไม่มีต่อไปเพราะเขาต่อยแล้วแสดงว่าเมืองนี้อาจจะหายไปเลย ก็
We're gonna be okay.
ตอนนี้ผมคือนัก
I love you.
นักข่าวที่
Both of you.
We love you too.
เอ่อ
Oh my god!
ถ่าย
Hold on!
ถ่ายเป็นนิวเคลียร์ได้อยู่ นั่นสิมองตอนนี้เราจะกำลังจะลงบังเกอร์นะครับ